ด่วนอัดหนัก1คู่เด็ด ชุดใบเขียว 3 ตัวตรง 2 ตัวบนล่าง รัฐบาลไทยเจ๊นุ้กบารมีมหาเฮง สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สมาชิกทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของเจ๊นุ้กนะคะทุกคนก็เป็นชุดเต็มใบเขียวนะคะ ก็ได้ปล่อยออกมาโค้งสุดท้ายเลยนะคะทุกคน ผลงานก็หลุดติดๆนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครยังตามอยู่ก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เราก็ไปดูแนวทางกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ แนวทางรัฐบาลไทยเจ๊นุ้กบารมีมหาเฮง งวดประจำวันที่ 16 เมษายน ปี 2567 สำหรับงวดนี้ก็ฟันไปที่ 6 วิ่ง 6 รูด 6 นะคะ ชุด 2 ตัวบนล่าง 60 62 63 69 94 65 61 ชุด 3 ตัว 449 064 เจ๊นุกก็ให้อัดไปที่ 6116 นะคะทุกคน ก็แคปหน้าจอกันไว้นะคะ ไว้เทียบเคียงหรือว่าชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะ ตรงเลขบ้านเลขฝัน เลขอะไรก็ว่ากันไปนะคะสำหรับแนวทางก็จบลงแล้วนะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณแนวทางเจ๊นุ้กบารมีมหาเฮงนะคะสำหรับแนวทางอื่นๆก็รอนะคะทุกคนอแม่เอกก็ลงแล้วนะคะ เลื่อนดูนะคะ สวัสดีค่ะ